อยากรู้ไหมว่าทำไมเมืองงาวถึงได้ดูชุ่มชื้นตลอดปีผู้คนก็น่ารัก
ผมฮักอำเภองาวแต้ๆนะครับฮักที่สุดเลยฮะ
งานน่าอยู่
ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านศพพลึงตั้งอยู่ในตำบลบ้านโป่งอำเภองาวจังหวัดลำปางที่นี่จะห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณแปดสิบกิโลห่างจากจังหวัดพะเยาประมาณห้าสิบกิโลชื่อเดิมว่าง้าวหรือว่าง้าวเงินนะครับเป็นความหมายของอาวุธสมัยโบราณที่เขาใช้สู้รบกันบนหลังช้างนะครับชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกข้าวโพดปลูกข้าวเป็นหลักที่ท่องเที่ยวส่วนมากจะอยู่ในเขตป่านะครับน้ำตกถ้ำถ้าในเขตของเมืองก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไปมีตลาดที่เป็นตลาดดั้งเดิมอย่างเงี้ยอยู่ในเขตเทศบาลของอำเภองาวนะครับ ที่นี่เราจะมีแหล่งน้ำผุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งแหล่งน้ำผุดตรงนี้ก็จะไหลผ่านพลองลงไปถึงฝายนะครับตรงนี้เรามีฝายตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านตรงนี้เลยนะที่เรียกว่าฝายทุ่งข้าวหล่อโดยต้นตอก็คือน้ำจากแหล่งน้ำผุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้หล่อเลี้ยงชาวบ้านที่นี่และตำบลบ้านโป่งของระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงมาสร้างไว้ซึ่งฝายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฝายคอนกรีตซึ่งแต่ก่อนนี้จะเป็นแค่ฝายธรรมดาเวลาแล้งไม่สามารถเก็บกักน้ำได้น้ำค่อนข้างที่จะแห้งนะครับแต่พอมีฝายปุ๊บมีการกั้นน้ำเก็บกับน้ำไว้ที่หน้าฝายทำให้อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับดูแหล่งน้ำผุดนะครับที่อยู่บริเวณตีนเขาดอยผาผึ้งเนี่ยชาวบ้านที่นี่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเลยครับถ้าหากว่าน้ำหายไปหรือไม่ไหลแล้วอ่ะก็จะส่งผลกระทบใหญ่มากทั้งตำบลครับข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นศาลของเจ้าพ่อผาผึ้งนะครับชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปไหว้ ท่านก่อนนะครับ ว่าน้ำออกรูคือจะเป็นรูน้ำนะครับจะไหลตลอดทั้งปีแบบนี้ ชาวบ้านที่นี่นะครับก็จะมีการร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่ามีการปลูกป่าซ่อมแซมเพื่อให้มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นทุกคนจะห่วงแหนแล้วก็รักในผืนป่าของตัวเองต้นไม้ใหญ่เนาะใช่ว่าเราก็เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปักรักษาอยู่เราก็ทำการบวชป่านะครับก็คือเอาผ้าเหลืองมาผูกมาคล้องไว้เพื่อได้ปกปักรักษาต้นไม้ต้นนี้อยู่ไม่ให้ใครมาตัดไม่ให้ใครมาทำลายตรงนี้ครับเป็นยังไงบ้างล่ะครับหลังจากได้ฝายทุ่งข้าวหล่อแล้ว
รู้สึกว่าพืชผลทางการเกษตรของเราผลผลิตสูงขึ้นเพราะว่าน้ำจากฝายตัวนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้เยอะสามารถขายได้กำไรดี
คือลุงปลูกเดือนช่วงหน้าแล้งเราจะมีมีน้ำเหรอครับ
มีครับ
มีเหรอ
เรามีฝายทุ่งข้าวหล่อของโครงการพระราชดำริ
อุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ชาวบ้านก็สามารถที่จะ
ครับ
มีผลผลิตได้ทั้งปีเป็นหมุนเวียนไปเลยข้าวกระเทียมอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้ถั่วลิสงก็ปลูกยังมีปลูกอยู่นะ
ตอนนี้นะครับ
ยังปลูกอยู่ครับ
กระเทียมเอกลักษณ์ของตำบลโป่งเรานะครับกลีบจะเป็นสีชมพูนะครับ มีรสชาติที่เผ็ดปานกลางนะครับ รสชาติอร่อยและมีความแข็งของมันเองนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอันดับหนึ่งของผลิตภัณฑ์เกษตรครับ
ชาวบ้านที่นี่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าเรามีแหล่งต้นน้ำ มีป่าต้นน้ำ มีแหล่งน้ำที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีฝายที่จะสามารถทดน้ำไว้ให้ชาวบ้านได้ทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง มีน้ำใช้ตลอด
ฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความชุ่มชื้น เพิ่มความสมบูรณ์และนำความสุขให้กับชาวงาวมาจนถึงทุกวันนี้